กล้อง หึ
สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับสาวอีสานพี่น้องมื้อนี้สาวอีสานสิพาเฮ็ดเมนูแซ่บๆนะคะ อุ๊ย
อืม
<laughs> ผู้ซอยบ่ใส่หัวเสีย
อ้าว
<laughs> ผู้ซอยลืมใส่เสียพี่น้องอ่าเดี๋ยวเราเบิ่งค่ะว่าเราเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้แซ่บแซ่บนำสาวอีสานค่ะพี่น้อง
ก็อย่าถ่ายตัว
<laughs>
ผู้ซอยบ่พร้อม
ผู้ซอยบ่พร้อมเดี๋ยวให้เบิ่งเลยค่ะว่า เราทำเมนูอะไร อ่านี่นะคะ
เมนู
เมนูแกงไก่ใส่ฟักอ่า
ไก่ใส่ ฟัก อันนี้ฟักอะไรเนี่ย
แม่บอกว่าฟักมันหอมหอมพี่น้องมันเป็นฟักหอมแหม
เออ แปลก
เออต้องกินเบิ่งนะคะ
ฟักหอม
ว่ามันจะหอมบ่เพิ่นแม่บอกว่ามันหอมอะมีกลิ่นออกหอมหอมอืมเดี๋ยวสิแกงใส่
ปอกเปลือกก่อนพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคน
ปอกเปลือก เปลือกมันอยากหนานะ
เปลือกหนาแข็งด้วย แปลก มันจะแข็ง
อืม แต่ว่าข้างในบ่แก่นะ
อืม
อืมแต่แซ่บอยู่แต่ว่านี่ก็กลิ่นหอมแล้วนะกลิ่นหอมขึ้นมาเลยอะ
เปลือกนี่แข็งมาก
หอมอีหลีนะปกติฟักมันบ่มีกลิ่นนะเนี่ยดมเบิ่งอืม
หอม
หอมอ่ะอืมบ่แกงโดนแม่ว่าอย่าแกงโดนเดี๋ยวมันสิเปื่อยเกินแกงไก่ใส่ฟักนะคะอันนี้อันนี้เฮ็ดเป็นชิ้นแล้วอ่าเฮ็ดเป็นชิ้นแล้วนี่
ใส่ฟัก แข็งโป๊กเลยพี่น้อง เปลือกนี่แข็งแห้ง โอเค เสร็จแล้ว ไปปอกกัน
อืม
ปอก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเฮ็ดเป็นชิ้นอ่าลองลองเฮ็ดเป็นชิ้นดิฝานเป็นชิ้นแบบนี้ฝานเป็นชิ้นแบบนี้ให้แหน่เฮ็ดเป็นชิ้นแบบนี้ให้มันชิ้นน้อยๆไหมเออนั่นล่ะผ่าอีกครึ่งหนึ่งอืม
เอาเม็ดออกไหม เอาเม็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาออกเองเฮ็ดเป็นชิ้นให้ซื่อ
อ๋อ เป็นชิ้นอย่างนี้เหรอ
เออเฮ็ดเป็นชิ้นแบบนั้นล่ะปาดเพราะว่ามันนั่น
นี่ไง
มือเจ็บข้างขวาพี่น้องไป
เป็น
ลีกิ่งยูคามาโอ้ข้างมือข้างขวานี่เอ็นคือสิมันเฮ็ดหยังแรงๆก็บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องรอให้มันหายก่อนเออเฮ็ดแบบนั้นแหละเดี๋ยวสิเอาออกเองเดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นก่อนนะคะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจังไปแกงกันค่ะแซ่บๆนำสาวอีสานมื้อนี้นะคะแกงฟักใส่ไก่พี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งเลยนะคะว่าเราใส่อิหยังแหน่พี่น้องก็สิมีพริกค่ะพริกอันนี้ก็เป็นบักฟักนะคะที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะตะไคร้แล้วก็ผักอีตู่
ตู
อ่าอันนี้ค่ะพี่น้อง ไก่ไก่บ้านนะคะ
ไก่บ้าน
ไก่บ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปแกงเลยค่ะ ไปแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะก็ตั้งหม้อพี่น้อง ตั้งหม้อเลย เดี๋ยวเปิดแก๊สก่อน ตึ๊บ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  เอาเปิดแก๊สก่อนนะคะ เปิดแก๊สเลยพี่น้อง ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไป เอาแบบพอดีพอดี ย้ายไป เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วมาตำเครื่องกันค่ะ ตะไคร้ค่ะ หั่นก่อน
หั่นตะไคร้
ตะไคร้ก่อนนะคะ ซ่าหม้อเดือด แซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้อง
หั่นแล้วหั่นแล้วทำอะไรตำ
สองนี่ เอาไปตำจ้ะตำกับพริก
อ๋อ ไปตำ
ตำกับพริกนะคะ สองนี่มีแต่แนวแซ่บๆนัวๆพี่น้อง
พริกนี่มีพริกแห้งกับพริกสดใช่ไหมเนี่ย
ใส่แล้ว
ใส่พริกแห้งได้ไหมอย่างเดียว
ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ สิตำ ใส่ลงไปเลยจ้า ไคร้นะคะ ตะไคร้ เราก็จะใส่พริกนะจ๊ะ พริกลงไป พริกแห้งน้ำจักหน่อย ต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวแต่นะคะ
เอาละ
ผู้ใดมักเผ็ดก็เผ็ดอะ ตำจ้า ตำ เอาละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปแกงเลยพี่น้อง ไปแกงกันเลยจ้า แล้วน้ำเดือดแล้วนะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเบาแก๊สไว้ ปึ๊บ อืม ตักใส่เลยค่ะ นี่ พริกข่าตะไคร้ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด อยู่บ้านเรามีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดือด เดือดไป อ่า ใส่ไก่นะคะ ใส่ไก่ อันนี้เขาแช่ฟรีซไว้พี่น้อง มันเลยเป็นก้อนพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไก่ตามลงไปเลย อืม ใส่ลูกโดดกัน เพิ่มสีสันให้มัน เพราะว่ามันพริกมันอยากเขียว เดี๋ยวรอไก่สุกนะคะ โอ้ยพี่น้อง บักพริก พอ พอมันเดือดแล้วนะคะก็ใส่ฟักเลย ใส่ฟักลงไปเลยจ้า <coughs> โอ้พริก เขาดัง
กินนี่สุดยอด
นี่สิจาม เดี๋ยวรอฟักสุกวันนี้เขาจะมาปรุงกันวันนี้พี่น้อง อืมมันยังมันอยู่เนาะไก่ พ่อไปฟัก ชอบฟักไหม
พอละ
ไว้แกงอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะเดี๋ยวรอฟัก สุกค่ะ เดี๋ยวมาปรุงแซ่บๆน้ำกันค่ะ อืมอุ้ย อืมเดือดค่ะ เดือดครับครับครับเลยเดี๋ยวมาปรุงกันเลย มาปรุงกันเลยจ้า ใส่เกลือค่ะ ใส่
ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ ต่อไป ผงชูรส จากนัวก็ใส่ตายจากน้อยค่ะ น้ำปลา ยี่ห้อใดก็แซ่บน้ำปลา เค็ม <laughs> เค็มทุกยี่ห้อ ตามด้วยปลาร้า อืม ยังไงเป็นยังไง
ชิม หน้าที่ของผู้ซอยคือ
ซิมรส
ซิม ซิมครับพี่น้องซิม
ไก่นี่มามาหลายมือแล้วเนาะ
แช่ไว้
อ่าแซ่ฟิตไว้ค่ะ ไก่บ้าน เดี๋ยวรอฟัก ฟักหน่อยวะ หน่อยนะ ถือว่าเขาใส่ฟักหน่อย
พอดีแหละแค่นี้แหละ
ซิมรสได้เลย ซิมรส
ซิมครับพี่น้องซิม หน้าที่ผู้ซอยคือซิมครับ
อุ่นหน่วยอีกวะ
อืม ปลาร้าอีกนิดนึง อืม
ต้องติดนัวจังหน่อย
ฟักเวลาแกงมันจะมีน้ำเนาะ
อืม ฟักแม่บอกว่าบ่ต้อง บ่ต้องเฮ็ดสุกค่ะ มันสิเละ สุดท้ายเลยค่ะ
ดู
อีตู อีตูก็บ่ได้ไปตลาดพี่น้อง อีตูหน้าบ้าน
ปลูก
ปลูกเองค่ะ แต่ว่ามันบ่หลายเนาะ บ่ค่อยออกปานใด ค่อยแตกยอดปานใด อืม แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แกงไก่ใส่ฟัก บ่นัว
อ่ะ
บ่นัวก็เติมเองได้นะคะ เติมน้ำปลาผงชูรส ปลาแดก ได้หมดจ้า ซิมอีกเนี่ย อืม สุดยอดค่ะ สุดยอดยกนิ้วเลยนัวค่ะ ไปค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำสาวอีสานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งไกลๆซูมไกลๆค่ะ อืม พี่น้อง ตักเลยค่ะ นี่พี่น้อง ฝัก ฝักหอมหอม ฟักเรา นี่ ตักน้ำจังหน่อย ฝักหอมแห้ง ไปค่ะ แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง อ่ะ ผู้ซอย
มาครับพี่น้องครับ
<laughs>
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้ซอยซิม
ผู้ซอยซิมครับมื้อนี้
อ่า ผู้ซอยซิมเอาปั่นเขากัน
ปั่นข้าวกันครับ
ป๊าดเบิ่งครับปั่นเขาเป็นแต่ใหญ่คักแต่
ปั่นตะข้าวนะครับสดเลยเฮา
<laughs> สด
อุ้ยฮ้อนบ่เนาะบัดนี้ลวกลิ้นบ่เนาะบัดนี้
อืมเป็นไง
อื ม
ฝักหอมบ่
ครับนัว
ฝักมันหอมเนาะ
อืม
พ่อแม่บอกว่าห้ามไอ้
อืม
เอาซดน้ำ ห้ามไอ้นี่
อืมอืม
ห้ามแกงโดน ฝักมันสิอันนี้ไง อืม
อืม
นัว อืม อืม
อืมครับแต่ว่า
คักเด้ ผู้ซอยซิมเบิ่งข้าวเหนียวไหมพี่น้อง
อืม
นี่ข้าวเหนียวไหมนะคะ
ข้าวไหม้พี่น้อง
อืม เอาวันกาบออกเนี่ย เป็นกาบมันบ่น่ะ เออ
อืม
เบิ่งข้าวเหนียวไหมพี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่นเป็นข้าวอันนี้
แซ่บคักเนาะ ข้าวเหนียวไหมเฮา
นุ่มนุ่มหอม
อืมอืม
ไปพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ แซ่บนัวครัวสาวอีสานพี่น้อง
ไปแล้วครับผมกินก่อนแล้วผมบ่ได้หิว
ไปแล้วค่ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ